สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ตุ้มยูโคก ต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยบางโคนนะคะ ตอนนี้เลาะอยู่ถึงป่าเห็ด กำลังมาเก็บเห็ดนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเห็ดออกหลาย เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะว่าได้หรือบ่ได้ ได้ซ้ำใดผู้ใดได้หลายได้น้อยนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะมาฮอด โคกเห็ดคักๆ แต่ยังบ่ได้จักดอกนะคะตอนนี้ ต้องย่างให้ทันหมู่ก็เป็นพอ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเลยค่ะ อันนี้คือสมาชิกเก็บเห็ดของมื้อนี้นะคะ เยี่ยมน้องน้ำขี้ตม
หาแล้วบัดนี้
ฮอดแล้วบ่
ไอ้ดอกคู่มือนี้มันมีโทรศัพท์
<laughs> สักกะย่างสักกะย่างเขา บ่ถึงสิลงละ โอ้ย
มีดอกน้อยๆเห็ดผมออก
เขาเขาการเพ่งเขาการหอยเขาเท่
ดอกน้อยๆแล้วได้เขาก็บ่เห็นที่ดอกหรอก
หารถบุบเลยบอก
หารถไปรถลงแต่โทรศัพท์
มีแต่เฮ็ดอะไรวันนี้น้องมันนี่โอ้
โอ้
เอออันนี้คือเขาโค้งว่าไง
บ้าโค้งหันกับเข้าไปทางปูน
เป็นตะลน
เออมาได้อาจจะกูเท่เฮ็ดนี่
<laughs>
ว้ายไหนกูหาบัตรนี่
ก็ยังไม่เห็นจักดอกเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ย
เฮ็ดความออกได้หลังหารถ
เออเห็ดผมออกดอกน้อยๆนะ โอ้ย ลงโคกนี้สักทีแรกแล้วก็เลี้ยว
เอาไปทางเลยละโพก็มีน่ะ ว่าเขาไม่จอดเนี่ยเราก็ว่าจอดนั่นละ
เห็ดหยา
โอ้
เก็บได้บ่
แต่มันกินได้อยู่ใช่ไหม
ได้ เห็ดหยา
โอ้หลายอยู่ได้ค่ะทุกคน
กินได้ จักหิน
พุ่นนะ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  โอ้ เอาเบิดนะคะ
ก็ ได้ดอกนึง
อ่ะแม่ ใส่ตะแนว
โอ้โหคือเป็นแหงเลย
<laughs>
มันก็เละจนไม่สีคือแหง เลย
โอ้ อันนี้เฮ็ดหยังนี่แม่
เห็นนาเล
เฮ็ดนาแล
เห็นนาเล
อ๋อ
แต่เก้าเห็ดอันนี้ปกติมันจะออกเป็นมู่นะ
บ่
ไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าหลงถ้าเกิด โทรให้พ่อมึงมาฮับ โอ้โหเห็ดก่อของเขาอ่ะ เห็นอยุบวึง หาเป็นโลกหาไปเรื่อย
พูนนะคะผู้หนึ่ง อันนี้คือวิธีการหาเห็ด นี่เด้ดอกหนึ่งนี่ เออ
เห็ดอันนั้นอันนี้เห็ดดินหน้าแตก
อันนี้เห็ดยังไง เห็ดดินนาแตก อืม
มาย่างโคกเนี่ยมือมือแต่มือเช้าใครก็ย่างเนี่ยมือแรงนี่เย็น
รถหลายคักค่ะทุกคนผู้คน คนนะคะ และกระทั่งพุ้นกำลังมานะคะ อันนี้เป็นอัน เป็นโคก โคกบางขมูล กับหมู่หมู่บ้านใกล้เคียงกับหมู่บ้านตุ้มนั่นล่ะ เห็ดเพิ่นออกหลายนะคะทางพี่
แล่นมันมู่ได้บ่ได้
นี่เด้นะ โอ้ แม่ได้เห็ดก่อ
เรียกเห็นเป็นมู่นะ
<laughs> คนคือหลายแต่ว่าซั่น <laughs> คนคือหลายแต่ว่าซั่น
เอาไปย่างมันควรเขาอยู่บ่หัวยังย่างมันย่างมันย่างเขาว่าจะไปแล้วสิ
คนคือหลายแต่ว่าซั่น อืม
พาเสี่ยวมึงไปไสน้อโตเอ้ย
<laughs> บ้านเฮาก็ออกบ่แม่
อืม ก็บ่หลายปานนี้โคกมันบ่ใหญ่
อ๋อ
โคกนี่
ต้นหยังอันนี้คือต้นอันนั้นเลยเนาะ
อืม
คือต้นขมิ้นเลยอะ
อืมต้นกระเจียว
ขี้มินเนาะ ต้นกระเจียว
เออนี่แหละต้นกระเจียวเขาเอิ้นกกกระเจียว
โอ้ย
เอ๊ะ อิหยัง เออก็หาลองไปนำทางนี่แหละ
ย่างกลับออกมาทางคือเก่าบ่ติ
อืม
โอ้
หาลองไปนำทางนี่น่ะไป เราบ่จักโคกเนาะโคกที่ไสเราก็ไป
เต็งเต็ง
ดอนใดมันสิไปเราก็ลองไปนำทางนะ
เขาเจ้ามากันกลางคืนเลยเนี่ย
อืมก็บ่
มันมีหอยแบบหอยย่างอะแม่ มีอยู่แม่
อืมมีหลายดอกเลย
โอ้ หลายอยู่นะทุกคนเอาเอาแม่แม่พี่
อู้
เอามัน
เก็บเก็บเก็บ
มันกินได้อยู่ใช่ไหมนี่
ได้
โอ้ทุกคน อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าครั้งแรกที่ตุ้มมาเก็บเห็ด <laughs> เบิ่งหน้าแม่ ครั้งแรกที่ตุ้มมาเก็บเห็ด
แม่มันกิน
<laughs> ต้องถามก่อนว่าแม่นหยังย่านเก็บเห็ดผีเบื่อไปสู้เขาเจ้ากิน
นี
โอ้โห
่ นี่นี่นี่
นี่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 
นี่ปูนี่
ทุกคน
เก็บเอาน่ะ ปูน่ะเก็บกินเลย
โอ้มันกำลังออกอู้คนด้วยแม่พอ
อืมโอ้
นี่ค่ะ ดอกหนึง โอ
อืม้
เห็ดบ้านเฮา แกงกระแซบหนึ่งกระแซบนี่อ่ะ
ไม่หยังบัด
ฮัทเจ้าฮัทเจ้า
ไหนล่ะ
ได้แล้วพ่อแกงแล้วนี่ ถ้วยนึงถ้วยน้อย
สดๆสูดน้ำโกโก้
แกงสดๆน่าจะเอาฟีโน่มานำเนาะ
โอ้ยพี่โน่มันหมานเด้อ
บ่
เออ มัน
เอาฟีโน่
โอ้ยมันมักเด้อนี่ ว่ามันทำสายมานี่นี่นี่
ใช่
นี่
เดี๋ยวนะทุกคน เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
เยอะแยะ นี่ท่านดอกน้อย
โอ้ พี่ค่ะ
เออ นี่
อันนี้เห็ดหยังนี่
เห็ดดินเห็ดหน้า
โอ้ย
เห็ดดินหน้าแล
เห็ดดินน่าแล
ป้าจะขายลูกไปซื้อตัว
หลายอยู่เด้อ พี่ค่ะ
ที่ใส่ก็คือไปใส่เด้อลูกมาเก็บเห็ดพอเห็ดพอ
นี่
เห็ดมาแกงเด้อ
โอ้ ดอกน้อยๆก็มี
นี่นั่นน่ะนั่นน่ะคือป้าน่ะนี่นี่ นี่แม่นเบิดแล้ว
โอ้
เฮ็ดกินแล้วอันนี้ นี่
โอ้
นี่ นี่เขาจะได้เงาไหม
นี่ค่ะ เอา โอ้ คือคักแท้ โอ้ ต้องสังเกตคักเติบเลยนี่เนาะ
เออ
แม่ออกได้อยู่
ได้เลย
อืม เอาไม้เคี่ยให้ตุ้มหน่อยนี่
ใครจะไปกับไปรถ
<laughs> พูดนะคะรถ
ก็หาลงหาอยู่นี่
คนหลายอีหลี มีแต่คน
ก็เลยเห็นดอกนึงที่สองกัน เดี๋ยวไป
อืม
เล่นไป
โอ้ยส่งสิหลุดก่อน นั่นเด้นั่นดอกหนึ่งนะบ่แม่นบ่ ให้พี่เบื่อบ่น่ะ คือดอกเยอะเด้อ
ไปเลย อืม
โอ้ย
เรื่อง
มื้อนี้พักการเดิน พักการเดินทางมาเดินป่าเห็ด วันหยุดนะคะ
มื้อไหนมาเนี่ยสิไปสกลอีก นี่นะ
ฮะ
มื้อใดสิไปสกล
จัก
น้ามึงที่เถอะ
จักได้ยินเสียงแล้วย่างอยู่ พึบพับพึบพับอยู่ จักไผเป็นไผเดี๋ยวนี้คนหลายขนาด
ก็เห็นอยู่ด้วยล่ะ
โอ้ย คนหลายอีหลีนะคะมื้อนี้ปานย่างอยู่ตลาด <laughs> ส่วนหน้าส่วนหลังอยู่ ยอมรับค่ะว่ารอบนี้ผู้ใดมาก็ได้กินนะคะ เห็ดออกให้คนกินคัก
นี่ของเจ้า
อืม
หน้าแน่แน่ เดี๋ยวนี้ดอกขอไปดอกมันแข็ง
โอ้ นั่นไงนั่นไง
ข้างล่างนี่
อืม
นี่นี่ ข้างหน้าแรกเห็ดอมโพน เอ็นอีกเห็ดอมโพนที่บ้านมี
โอ้
เป็นเห็ดอมโพน เห็ดอะไรเห็ดอมโพน ดอกน้อยๆ
แต่มันแซ่บอยู่ใช่ไหม
แซ่บ
เอามาพี่โอ้ยวางทับเห็ด พี่ค่ะทุกคน มากับผู้เชี่ยวชาญ <laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้ดอกมันอยากเทาอ่ะ
มันคันดอกเขาใหญ่ด้วยกันดอกที่มันเปื่อยนะ
อ๋อ
เพราะว่าคันดอกบานดอกที่มันแข็งจังเอา
โอ้ย อันนี้แข็งอยู่อันนี้
ต้องเราก็ได้เฮ็ดก็นั่นไง
โอ้ค่ะ
เฮ้ย เก็บเอาไปแล้วกันนะ
โคลน อ่ะเอาบนละ
เออมันดอกใดมันเทายาวมันเปื่อยนะ
อืม
อันนี้เขาเอื้นเห็ดน้ำหมาก
ใส่ใส่เดียวเดียว
เห็ดน้ำหมากเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
<laughs> มีการเอาไม้บ่มีการสั่งคัดก่อนเก็บเซลเข้าคุแล้วบัดนี้
ป๊าดคน
อืม โอ้โหปุ่นน่ะ <laughs> ย่างตำแต่กันบัดนี้ โอ้คนหลายอีหลีนะคะทุกคน มีแต่คน อันนี้คือป้าเห็ดบานตุ้มก็สิเป็นในลักษณะนี้เลย คำว่ายามออกนี่ก็ออกหลายออกให้กินแบบคุ้มเลยอะ แต่ส่วนมากก็ผู้มาแต่เช้าอีหลีถึงจะได้นะคะ บางคนก็มาการเอากลางคืน อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันต่อค่ะทุกคน
เห็ดสลาเลือนดิ้นเลยขึ้นคือ
ได้อยู่โคกก็ได้ฟังเพลงมาเต้
เห็นอยู่คุ
โอ้
เก็บอันนั้นนั่งดอก เก็บอีกหน้าแตกกัน
โอ้ย เห็ดดินหน้าแตก หน้ามันก็สิแตกๆจักหน่อย โอ้ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ ได้อยู่บ่คะ ได้อยู่ดอกหนึ่ง
ดอกนะ
เออ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆค่ะ
มาเรื่อย
มู่ไปเบิดแล้วพุ่นน่ะ โอ้มาเห็นเห็ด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 อันนี้โอ้อันนี้เห็ดแซ่บ
หางูกัน
อ่า เห็ดก่อเห็ดก่อ ดอกนี้เอาอยู่บ่นี่
เห็นที่บ่สองดอก
เออ เห็ดแซ่บเลยนี่ดอกมันสีแดง
ดอก มันมาได้ดอกเดียวมันได้สองดอกเดี๋ยวเขาเอา
ๆอืม
เขาได้สองดอก เขาก็ได้สองดอก จักมันอยู่ไสอีเตมัน มันที่ไหน
ไปค่ะ ไปต่อ เฮ็ดยังน่ะ
เฮ็ดดินอะไรเขาเอิ้นเฮ็ดดิน
โอ้
เฮ็ดเฮ็ด
อันนี้พนักงานเก็บนะคะ <laughs> โอ้ยทุกคน
เออนั่นแหละเฮ็ดดิน เออ
ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย
อืม
เนี่ย
เอาเก็บเอายึดตีนอย่าเหยียบเด้อนะเขามันเปื้อยยาวด้วยนะเด้อ
ค่ะ
ทำมันเท้าเปื้อยเอาได้ของเขา บานจะยากกว่าแต่มันแข็ง
ว้าว โอ้โอ้หลุดมือ พูดนะอันนี้ก็แซ่บนะคะ ตุ้มมักกินเห็ด เห็ดดิน เห็ดที่ออกอยู่บนดินเดี๋ยวติ อืม ดอกซ้ำนี่นี่พอดีแซ่บแต่ขี้คร้านล้างให้เด้นะแม่ดอกนึงนะ
บ่เฮ็ดอะไรเฮ็ดยาก
บ่ เอาบ่เอาเหรอ
แต่มันหึน เฮ็ดยากมันหึน
อ๋อผสมผสมกันไปจังซี่บ่
เออมันหึนกินบ่แซ่บ
อืม ถ้าได้เห็ดดินอีกสักหมู่นึงนี่คักเลยนี่ ทางคุณก็เสียงคนเว้าอ้อมๆอยู่นะคะ โอ้ย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปต่ออีกนะคะ
เฮ็ดนี่ก็กินได้อยู่แล้ว
แน่ใจ
เฮ็ดยากเฮ็ดยาก
อืม แม่ในมืออาชีพในการหาเห็ด <laughs> ย่างนำก้นแม่อย่างเดียว คักขนาด ป้ามันเริ่มจะหนาขึ้นแล้วแม่เนาะ ถ้าอยู่ช่วงแรกๆนะก็ยังแบบ <laughs> พุ่นอะค่ะ หลายคักบ่แม่นเห็ดเด้คน <laughs>
พออยู่บ่ ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดคาคือกันบ่
อืม
พอได้เฮ็ดคาบ่ได้เต็มตะกร้าหนึง
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเห็ดเพิ่นนะคะ ได้หลายบ่
คนหลายเนาะ
โอ้
ของกินให้อยากคือว่าล่ะวะให้ก็หา
โอ้ ของแม่ได้หลายแล้วตัวนี้
แม่ก็มีเห็ดคาลูกนี่เห็ดคาเต็มหนึง
ค่ะ โอ้
จ้ะเห็ดคาหลายลูก
เห็ดค่ะ แม่มาแต่เช้าแล้วบ่คะนี่
บ่มากก็ สวยเติบแล้วเด้
โอ้ โอ้ทางพูนก็หลายนะคะ คนหลาย คนหลาย แม่ไปฮอดพุ่นล่ะ <laughs> ชึบชึบชึบ
จักมันอยู่ไสอีกนะก็ได้
โอ้
เก็บเอาเด้อนะเฮ็ดดินเก็บ
คุณเด้ อืม คนย่างกาย
ของร่างกายเห็ด
คนย่างกายเห็ด มีฮอดบินเลขก็มีบัด มีฮอดบินเลขก็มีอยู่โคก ผู้ใดอยากถือก็ซื้อเอาเด้อนี่ ฮะ นี่ดิ ห้าสามกับหนึ่งสี่สามนี่ดิ บินเลข บินเลข อะไรกันนะ เก้าสาม <laughs> เก้าสามมันออกแล้ว
โอ้ยไม่มีเห็ดเลย
เก้าสามออกแล้ว
รำผิดงานหรือเปล่า รำผิดงานอยู่บ่นั่น เห็ดอมโพน
โอ้เฮ็ดเฮ็ดยังอันนี้
เห็ดอมโพน เห็ดก่อน เห็ดน่าจะอันนี้
โอ้ย
อืม โอ้ยเห็ดก็เห็ดของเขาเอาไปสร้างเห็ดอยู่
โอ้ มันซ่อนหน้าค่ะเจ้ารถตัวนี้ โอ้ย ค่ะทุกคน กำลังยืดตรง บ่รู้ว่าพิพิกัดใดของป้านะคะ ย่างไปเรื่อยๆผู้ เสด็จแม่อยู่ทางพุ้นนะคะ ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆ แต่ก็ถือว่า ถ้ามาหาซ้ำกินนั้น พอได้นะคะ แต่คันสิ ว่าง่ายๆคันสิ มาหาขายหาหยังนี้ คนหลายจั่งซี้ต้อง ยาก ถือว่าแบ่งกันไปกินเนาะ แต่คันว่าง มื้อวานมื้อก่อนเสาผู้ได้หลายก็ได้หลายนะคะ แต่ส่วนมากเขาเจ้าสิมาการเอาแต่เช้า ก็เลยบ่ค่อย สิหลงเหลือ ว่าจั่งซั้นเถาะบ่ค่อยสิหลงเหลือ เสด็จแม่ก็ยังบ่ท้อถอย ไปต่อบ่แม่ <laughs> ทางบีบ่ค่อยมีนะคะ คนก็เริ่มบางๆ สังเกตเบิ่งคนเริ่มสิบางๆ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องสิไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยว สิถ่ายให้เบิ่งอีก อี พี สองเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาพ้อกัน อี พี สอง อี พี นี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ